นี่คือล้วงเรื่องเล่าครับท่านผู้ชมฮะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเรียกว่า นอกจากจะมีความรู้แล้วมีความเกี่ยวข้องกับพญานาคมาตลอดทั้งชีวิตนะฮะเป็นผู้ที่สร้างคุ้มคำชะโนด จุดรวมความศรัทธาและความเชื่อในเรื่องพญานาคอันโด่งดังนะฮะแถมยังเป็นนักเขียนหนังสือตำนานพญานาคที่มีผลงานมามากมายมีมากกว่า ยี่สิบ เล่มทีเดียวนะครับเพราะว่าชีวิตของเขาผูกพันกับพญานาคทำไมถึงผูกพันขนาดนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบครับนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับอาจารย์ก้อนคำลำโขงครับสวัสดีคร
สวัสดีครับคุณอาคัรับสวัสดีครับ
บ เป็นยังไงครับแหมคุ้มพญานาค
ครับผม ครับ
คุ้มพญานาคเกิดขึ้นได้อย่างไรเหมือนว่าไม่กี่ปีหลังมานี้เองใช่ไหม
คือ ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตั้งใจว่าจะไปหาที่สร้างบ้านอยู่ผมเนี่ยผูกพันกับพญานาคมาตั้งแต่เกิดพอในช่วงวัยหนึ่งเนี่ยครับผ่านเรื่องราวของพญานาคมาเยอะมากพอประมาณปีหกสองเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะเมื่อเราเดินสายพญานาคเราต้องไปให้สุดดังนั้นที่ที่จะสุดได้ในเรื่องของพญานาคเนี่ยต้องเป็นคำชะโนด
อืม
ทีนี้ผมก็เลยได้ปักหมุดไปแล้วก็เริ่มต้นนะครับไปค้นหา สถานที่คำชะโนดตั้งแต่ปีหกสองคือไปก่อนหน้านั้นแต่ว่าไปเที่ยวไปเผยแพร่เรื่องราวไปเล่าเรื่องพญานาคไปเขียนหนังสือแต่ไม่เคยมีความคิดว่าจะไปอยู่เลยแต่ว่าพอปีหกสองเนี่ยนะครับเหมือนมีไกด์ไลน์ในจิตใจแล้วว่าต้องไปอยู่ตรงนี้แล้วผมก็ฝันว่า มีคนเนี่ยมาบอกผมว่าเดี๋ยวจะเอาที่ให้นะครับที่เนี่ยจะมองเห็นเกาะเลยแล้วก็จะเป็นทิศที่พญานาคอยู่ก็คือพญานาคเนี่ยตามภูมิเนี่ยเขาจะอยู่ที่ตะวันตกแล้วก็จะมองเห็นเกาะคำชะโนดเลยพอตื่นขึ้นมาเนี่ยผมก็มาคุ้นคิดเพราะว่าในฝันเนี่ยเขาจะบอกว่าที่เนี่ยต้องมีจอมปลวกนะแล้วในจอมปลวกเนี่ยจะมีงูขาวผู้หญิงรักษาอยู่หาที่ตรงนี้ให้ได้เราแล้วเราเนี่ยจะแบบรุ่งเรืองมากจะโด่งดังมากทีนี้ผมตื่นขึ้นมาผมก็ถามชาวบ้านถามผู้คนเยอะมากแล้วก็ตามหาแล้วก็ไปเจอเจอที่ที่หนึ่งนะครับตามที่บอกเลยก็เลยเป็นที่มาของการสร้างคุ้มคำชะโนดซึ่งสร้างเพื่อจะอยู่เอง
อืม
แล้วก็โดยความที่ผูกพันกับความเป็นอีสานคุณยายอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะอนุรักษ์บ้านที่เป็นอีสานก็เลยได้สร้างเป็นเฮือนหรือว่าคุ้มเฮือนนั้นเป็นทรงแฝกเป็นทรงอีสานครับผม
อืมจึงเป็นที่มาของคุ้มคำชะโนดนะฮะแต่กี้นี้ผมอาจจะออกเสียงว่าคุ้มพญานาค
คุ้มคำชะโนด ครับ บางบางบางคนก็อาจจะเรียกคุ้มพญานาคเหมือนเป็นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมาสายนาคบางคนก็อาจแบบเล่นเป็นชื่อเล่นเป็นแบบคุ้มพญานาคคุ้มคำชะโนดอะไรเขาจะหมายถึงหมายถึงตัวผมเลยก้อนคำลำโขงเลยครับ
ใช่ อืมเอ่อนั่นคือคุ้ม
ใช่ครับใช่
คำชะโนดนะฮะเอ่อรู้สึกว่าจะมีมีสระน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
มีมีสระน้ำเก่าโบราณครับแล้วตรงหอที่มีผ้าขาวๆนั้นเป็นจอมปลวกเก่าครับคุณอาเนี่ยครับใช่เป็นจอมปลวกเก่าแล้วก็
มีสระน้ำ
เราสร้างหอระฆังครอบไว้แล้วก็บ่อน้ำที่เป็นสีฟ้านี่เป็นบ่อน้ำเก่าแต่เรารื้อขึ้นให้สวยงาม แล้วก็ครับผมด้านด้านข้างที่เป็นข้างสระก็จะเป็นหอของนาคสีเผือกดังนั้นนาคทุกตัวทุกตัวตนเลยที่อาจารย์สร้างในคุ้มจะเป็นสีขาวหมดเลยเพราะว่าภูมิเขาเป็นสีเผือก
เอาละครับ จากบ้าน
ครับ
กลับกลายเป็นสถานที่ที่
ที่ท่องท่องเที่ยวครับ
โอ้ดีมาก
วันธรรมดาก็จะร้อยสองร้อยท่านอะไรเงี้ยครับ
เออ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเยอะหน่อยสี่ถึงห้าร้อยแต่ถ้าวันหยุดเนี่ยก็ร่วมพันนะครับที่เดินทางมาที่หาดท้าวเวส
โอ้ เอ่อโดยมากคนที่มาก็มักจะได้โชคได้ลาภกลับไปป่ะฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นครับก็คือ
เขาขอโดยมากเขามาขออะไร
คือโดยมากเนี่ยคนก็จะตั้งความหวังไว้ที่เรื่องของโชคลาภเรื่องของการงานการเงินอย่างเงี้ยครับถูกรางวัลอย่างครับที่คุ้มเนี่ยก็ไปขอพร ไปอธิษฐานจิตเนี่ยก็มีทุกรางวัลแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งยังไม่มีนี่รอจริงๆเลย
ยังรออยู่ยังรออยู่โอเคเอาต้องไปกันแล้วนะครับอยู่ที่อุดรนะฮะอาจารย์ก้อนคำมาผูกพันกับเรื่องราวพญานาคได้ยังไง
ครับ เพราะว่าผมเกิดที่จังหวัดหนองคายเป็นเมืองพญานาคเกิดในลุ่มแม่น้ำโขงคือเกิดมาแล้วก็เชื่อเลยเห็นเขาไหว้เห็นเขาบูชาเห็นเขานับถือเราก็ไหว้ตามแต่ว่ายังไม่ได้มีความรู้อะไรนะครับก็
อืม
โตขึ้นมาถึงมีโอกาสได้ไปเรียนรู้ไปไปบวชถึงสิบสองปีในวัดเพื่อที่จะศึกษาเรื่องเรื่องเรื่องนาคได้มีความรู้เรื่องพญานาคตอนไปบวชเนี่ยตั้งแต่อายุสิบสองเนี่ยนะครับก็มีโอกาสได้เดินธุดงค์เข้าป่าตามครูบาอาจารย์ไปเห็นสิ่งเหล่านี้ก็ไม่รู้แต่กลัวเห็นงูใหญ่ในถ้ำแต่ว่าครูบาอาจารย์ก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นนั้นเป็นเป็นพญานาคนะเป็นเป็นวิญญาณนี้นะเป็นลับแลอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราได้ผจญภัยสิ่งเหล่านี้เราก็ไม่รู้เราก็จะแค่ตกใจกลัวหรือเฉยๆมารู้ตอนหลังก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันน่าตกใจนะอะไรเงี้ยมากกว่านะครับ
อืม อืมอืมเพราะฉะนั้นก็เป็น จุดเริ่มต้นมาตั้งแต่เด็กที่สนใจ
ตั้งแต่เด็กตั้งแต่เด็กครับ
แล้วก็มาเริ่มศึกษาอย่างเป็นเรื่องเป็นราวจนกระทั่งเขียนเป็นหนังสือ
ครับ
เป็นตำราได้เลยใช่ไหม
เป็นเป็นเป็นตำราได้เลยครับ
อืม
ถือว่า
เริ่มเขียนหนังสือได้ไง
จุดเปลี่ยนเนี่ยที่เขียนหนังสือพญานาคเนี่ยประมาณปีห้าสองก็จะไปเขียนงานแนวคำคม งานแนวธรรมะอะไรมากกว่าแต่ว่าประมาณปีห้าสามเนี่ยนะครับอยู่ๆบก.ก็อีเมลมาหาบอกว่าอยากจะเขียนเรื่องพญานาคไหม คือคือตอนนั้นเนี่ยคำว่าพญานาคเนี่ยเหมือนเหมือนเรารอคำนี้มาอยากจะเขียนมากรอคำนี้มาเราก็รับปากเขาไปทันทีเลยทั้งทั้งที่ยังไม่มีข้อมูลว่าจะเขียนอะไรนะแต่เรามีความรู้สึกว่าเราจะเขียนได้ก็เลยได้เขียนหนังสือพญานาคเล่มแรกเลยปีห้าสามนะครับซึ่งเป็นเล่มนี้ครับคุณอาครับนี่นะครับ
สิบสี่ปีที่แล้วนะฮะเรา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 มาพูดถึงว่าพญานาคเนี่ยเมื่อสิบสี่ปีที่แล้วพวกเรา
ครับ
คนในกทมเคยได้ยินหรือเปล่า
ครับ
จนกระทั่งมีดารา
ครับ
นับถือพญานาคอะไรต่ออะไรแล้วก็พูดหนาหูกันมากขึ้นแต่นี่คือสิบสี่ปีที่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเล่มแรกที่เขียน
เรื่องจริงที่ยังสงสัย
บอกได้
บอกได้ชาตินี้เท่านั้นนะฮะ
แล้วก็เป็น
เล่มสิบสองปาฏิหาริย์พญานาค
ปาฏิหาริย์พญานาคครับ
เห็นบอกว่าบก.คนนั้นก็ฝัน
ฝันใช่
ฝันเห็นใครอะไรยังไงตอนนั้น
ฝันเห็นพญานาค บอกว่าพญานาคมาบอกว่าให้ให้ให้ทำเรื่องพญานาค
อืม
แล้วก็ให้ทำหนังสือเนี่ยเป็นเล่มที่สิบสองแล้วก็เหมือนให้เลือกเรานี่ด้วยในในเรื่องการเขียนหนังสือ
อืมถูกเลือกมาแล้ว
ถูกเลือกมาแล้วว่าให้ให้มาทำหน้าที่นี้แล้วผมก็ได้เขียนเล่มนี้แล้วก็ขายดีมากแล้วก็เล่มที่สิบสองนี่พอออกมาเนี่ย ลอตเตอรี่เลขท้ายก็ก็ตรงด้วย มีแฟนหนังสือนี่ถูกแบบมีโชคกันเพราะหนังสือเล่มนี้ด้วย
อืมอ่า
คือแบบ ขายดีกระทั่งว่าผมมาได้เรียนหนังสือคือคือเรียนปริญญาโทเนี่ยเพราะหนังสือพญานาค
เพราะโอ้นี่
คือว่าพญานาคส่งเรียนก็ว่าได้ครับ
พญานาคส่งเรียน
คือผมจบจบปริญญาโท
จบ จบโทเลย
ใช่ครับเพราะว่า
จบโทเพราะพญานาคส่ง
เพราะพญานาคส่งครับ แล้วก็เขียนเพราะว่าเราเขียนประมาณร่วมยี่สิบเล่มฉะนั้นแต่ละเดือนเนี่ยเราจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ขายจากหนังสือเนี่ยก็เลี้ยงตัวเองแล้วก็
อืม
ซื้อรถคันแรกก็พญานาคด้วยเลยเป็นเป็นแบบจากหนังสือพญานาคเลย
อื
ผมผมพูดได้เลยว่าพญานาคเนี่ยผมผูกพันมากเสร็จแล้วเนี่ยพอเราเขียนหนังสือเราเรียนจบโทประมาณปีห้าเจ็ดห้าแปด
ม อืม
ก็เป็นยุคที่คนไม่ไม่ค่อยอ่านหนังสือละ
จู่ๆเห็นบอกว่าทิ้งเรื่องพญานาคไปเลย
ใช่ครับก็คือเป็นจุดจุดที่ทิ้งเนี่ยคือว่าเราเขียนมาเยอะ
อืม
แล้วก็พญานาคเล่มสุดท้ายที่ผมเขียนไว้แล้วไม่ได้ตีพิมพ์ก็คือพญานาคภูลังกาเกี่ยวกับปูอือลือผมเขียนเอาไว้ต้นฉบับแต่ว่าไม่ได้ตีพิมพ์เพราะว่าปีห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ยคนไม่ค่อยไม่ค่อยอ่านหนังสือน้อยลงนะครับสำนักพิมพ์ก็แบบมีทิศทางทางอื่นอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ทำผมก็เรียน
อืม ก็เข้าโซเชียลมีเดียกันแล้วอ่า
ใช่ผมผมก็เรียนจบปริญญาโทแล้วผมก็ไปเป็นอาจารย์สอนมหาลัยผมสอนหนังสืออยู่ประมาณสองปีกว่าเก้า
ก็ต้องกลับมาจับเรื่องพญานาคใหม่
ผมก็ต้องกลับมาจับเรื่องพญานาคนะครับอยู่ๆผมก็ฝันฝันว่า มีคนมาบอกว่าให้กลับไปทำหน้าที่เหมือนเดิม
อืม
ผมก็ผมตื่นขึ้นมาผมก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันจะจริงไหมเพราะความฝันมันจะยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าหนังสือเราก็ไม่ได้ตีพิมพ์สองเราเป็นอาจารย์ก็จะเข้าสู่วงราชการมันก็หน้าที่การงานมันก็ มีศักดิ์มีศรีแล้วในสังคมอะไรเงี้ยผมก็เลยไป ไปทำเพจครับก็แบบไม่มีใครสนใจเลย
ก้อนคำ
ครับก้อนคำลงผมก็ไม่มีใครสนใจเลยท
อืม
ีนี้ผมก็กลับมาทบทวนเอ๊ะทำไมไม่มีใครสนใจหรือว่าชื่อเพจมันแบบอะไรเงี้ยผมก็เลยไปเปลี่ยนชื่อเพจตามหนังสือ เล่มที่เคยดัง ว่าปาฏิหาริย์พญานาค
โอ
ครับ
้
ปาฏิหาริย์พญานาคแล้วก็ย่อบทความที่เยอะๆในหนังสือครับจากหลายๆหน้าก็เหลือแบบให้คนอ่านแบบน้อยลงอะไรเงี้ยครับลงไปในเพจ
อืม
แล้วก็ทำเดือนสองเดือนคนก็เริ่มกลับมาตามเสร็จแล้วมาพีคตอนปลายปีห้าเก้า
อืม
เพราะว่าละครนาคี on air พอดี
อืม
ทีนี้พอ on air ปุ๊บก็ส่งผลให้คนสนใจเรื่องนาคมากขึ้นนะครับพญานาคมากขึ้นมันก็กลายเป็นแบบเราก็ขายหนังสือไปเยอะมากเลยครับตอนนั้นหนังสือผมก็ดังมากนะผมก็ขายในโซแบบผ่านออนไลน์ขายอะไรเนี่ยคือขายได้เยอะมากเสร็จแล้วเนี่ยเพจก็ดังขึ้นไปด้วย
อืม
พอเพจเราดังอ่ะคนคนที่เป็นลูกเพจเขาก็จะถามว่ามีอะไรให้บูชาไหมอะไรครับสมัยนั้นนะครับมีอะไรของฝากไหมเวลาเราเราไปในสถานที่ต่างๆผมก็จะเผยแพร่เรื่องวัดเรื่องพญานาคเรื่องต่างๆ
อืม
ผมก็เลยใช้วิธีไปขอขอแบบจากวัด
อืม
คือวัตถุมงคลอะไรต่างๆของที่วัดอะไรเงี้ยที่มี
อืม
ผมก็เลยขอมาแล้วก็มาให้คนเนี่ยบูชาผ่านเพจ
อืม
แล้วก็แบบ เริ่มแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบ้านที่ผมซื้อซื้อให้คุณแม่แล้วก็ซื้อที่ดินริมโขงอ่ะ ก็ซื้อด้วยเงินพญานาคหมดเลย เสร็จแล้วก็เงินสร้างบ้านปลดหนี้ได้หมดก็เอาเงินจากพญานาคมามาทั้งหมดทั้งขายหนังสือทั้งขายเครื่องรางของฝากอะไรต่างๆในในในจังหวะนั้นนะครับ
อืม ปลดหนี้ได้หมดเลย อืม
รวมไปถึงหนี้ของคุณแม่ที่เป็นธกสอะไรเงี้ยคนอีสานเขาจะมีหนี้ธกสผมก็ก็ใช้ให้หมด
อืม โอ้สุดยอด
แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นเงินล้านแรกของชีวิตเพราะพญานาคด้วยที่มีเงินหนึ่งล้านบาทของ
อืม อืม
พญานาค
เราจะพูดได้หรือเปล่าอาจารย์ก้อนคำว่า เอ่อเรื่องราวของพญานาคนี่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากละครเรื่องนาคี
อันนี้คือ
ก็มันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นจริงแต่แพร่หลายอ่ะ
ก็ใช่แต่ว่า ใช่ความเชื่อเรื่องพญานาคของคนไทยมีมาก่อนนั้นแล้วแต่ว่าละครนาคีเนี่ยเป็นตัวจุดประกายให้แบบส่องแสงแบบเจิดจรัสเลย
อืม
ก็เลยทำให้คนเนี่ยศรัทธาในเรื่องนาคเนี่ยกว้างขวางมากเพราะละครนาคี
แล้วหลายๆคนก็ศรัทธาแล้วก็ได้ผล
โดยมากก็จะเป็นอย่างนั้นครับก็จะสำเร็จ
พอฟังมาถึงตรงนี้หลายๆท่านอาจจะอยากจะรู้เรื่องราวโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของพญานาค
ครับ ครับ
ของอาจารย์ก้อนคำเนี่ยเราจะติดต่อหรือว่ามีช่องทางที่จะเข้าไปเอ่อถึงเรื่องราวอันนี้ได้ยังไงครับ
ก็เบื้องต้นเลยก็ติดตามได้ที่เพจคุ้มคำชะโนดครับก็เป็นเพจหลักเพจแรกแล้วก็อีกเพจหนึ่งที่คนติดตามเยอะก็คือเพจปาฏิหาริย์พญานาคครับก็สามารถติดตามได้ทั้งสองเพจเลยครับเข้าไปสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับพญานาคหรือว่าอะไรที่สงสัยเกี่ยวกับพญานาคก็ inbox เข้าไปเลยครับผมก็สามารถตอบแล้วก็พูดคุยกันได้ครับ
ครับ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ ENTERTAINMENT นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ